สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับก็จะมาทำกูรูนะครับการตำมะละกอนะครับ
ตำส้มตำใช่ไหมครับ
ครับผมก็มีสากครับมีช้อนมีส้อม
ครับ
มีจานน้ำปลาร้าครับมะละกอครับแล้วก็ครกครับ แล้วก็ทรพี แล้วก็ช้อนครับแล้วก็พริกครับแล้วก็มะเขือครับ
นี่ไปมอไหน
ก็ใส่พริกครับ
ใส่พริก
ใส่น้ำตาลนิดนึงมันจะกระเด็น ใส่น้ำตาลนิดนึงมันจะกระเด็น
อย่าเถียงเชฟครับอย่าเถียงเชฟ
พริกมีประโยชน์ยังไงคะพี่ฟ้า
น้ำ
เราเอารสชาติไหนเผ็ดเปรี้ยวหวาน
เผ็ด
เดี๋ยวขอเฮ็ดเผ็ด เดี๋ยวขอเฮ็ดเปรี้ยว
หวานเปรี้ยวหวาน ได้ด้วยครับผู้ช่วยเชฟ
เนี่ยอันนี้กินได้
พอแล้ว
มะนาวไม่ต้องใส่
ใส่อะไรครับมะนาว
มะนาวครับ ไม่กล้ากินนะ
อะไรเอาไม่
เอาแล้วเถียงกันกินได้ไหม
เถียงเชฟเนี่ยเถียงเชฟเนี่ย
ไม่ใช่ไร
พอแล้ว
แค่กินเรื่อง
ไม่เรียก
โอ้ย ว่าแล้วตรงนี้มหนึ่งหัวของว่ะ น้ำปลาดอกพี่มันต้องเป็นหอย
น้ำปลาก็ใส่หน่อย
พอแล้ว โอ้ย โอ้ย น้ำตาลนะครับน้ำตาล
ปากจะสั่ง
บ่เอาบ่โอ้
ใส่เยอะไหมเชฟไง
ชิมพี่ชิมเองเลย
เออมันไม่ตายหรอก
ไม่ได้อ่ะกินไม่ได้แท้
เอา 70ไป
นี่คือกูรู นี่คือฝีมือเชฟปาล์มทำนะครับ และผู้ช่วยเชฟช้างทำนะครับ
คันเซลนี่จะ
ชิม เป็นไงครับ รสชาติ
แม่ขนาดเกียร์ยังว่าร้านหน้าใจ
เชฟครับเขาวิจารณ์รสชาติของคุณคุณรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ธรรมดาครับเฮ้ยจะมาติดอยู่ด้วย